จากใบงานที่2นะครับตรงนี้อันนี้คือแบบงานนะครับนักศึกษา จากที่เราทำการวิเคราะห์แบบงานกันมานะครับ จากที่เราทำการวิเคราะห์แบบงานมาบอกไว้ว่า ตารางนี้มันมีคอลัมน์ทั้งหมด15คอลัมน์แถวทั้งหมด25แถวนะครับ โดยปกติอย่างที่อาจารย์แจ้งนะครับเทคนิคส่วนตัวของอาจารย์เองนะครับก็จะมีรูปแบบการทำเนี่ยก็คือการพิมพ์ที่แถวที่2เพื่อเป็นแถวเริ่มต้นอะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็ไล่คอลัมน์ก่อนเลยอย่าลืมนะครับตรงนี้เราเรียกว่าชื่อตารางนะครับ ตรงส่วนหัวที่อาจารย์ไฮไลท์สีเหลืองให้เราเรียกว่าหัวตาราง ไปเลยที่หัวตารางมีคอลัมน์ที่ รหัสนักศึกษาชื่อขีดสกุล กลุ่มเรียน รายการประเมินในวงเล็บข้อที่ปิดวงเล็บแล้วก็ไล่ลำดับ1 2 3แบบนี้ไปเรื่อยๆนักศึกษาใส่ auto fill นะครับ ถึง10นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ โอเคเราได้ หัวตารางเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ให้นักศึกษาทำการกำหนด ฟอนต์ให้เป็น PS สารบัญ ตอนนี้เราใช้เป็น PSK นะครับแล้วก็ไซส์16อย่าลืมนะฮะเราต้องทำการจัด คอลัมน์นะฮะ กำหนดขนาดอัตโนมัติให้กับคอลัมน์ของเรานะครับ โอเคประมาณนี้ เสร็จปั๊บเนี่ยพอนักศึกษาได้ข้อมูลเบื้องต้นและนักศึกษาทำการปรับขนาดคอลัมน์ตามความเหมาะสมก่อนนะครับตามความเหมาะสมก่อน ก็ปรับมานะครับเบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยปรับไว้ก่อน เสร็จปั๊บให้เราทำการไฮไลท์ที่หัวตารางไว้ขีดตารางไว้เลย นักศึกษาจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีบางส่วนที่จะต้องทำการ ผสานเซลล์เราเริ่มผสานเลยครับ ผสานที่แรกนะครับตรงคำว่าที่เราจัดกลาง ที่ที่2ตรงคำว่ารหัสที่นักศึกษาที่ที่3ตรงคำว่าชื่อสกุล ที่ที่4ตรงคำว่ากลุ่มเรียนแล้วจัดกลางนะครับ ที่ที่5ตรงคำว่าเบอร์โทรศัพท์แล้วจัดกลาง ประมาณนี้นะครับเสร็จปั๊บ1ถึง10จัดกลางครับ เราจะได้หัวตารางเรียบร้อยแล้วนักศึกษาทำหัวตารางเสร็จปั๊บ กด B ก็คือการทำตัวอักษรหนาหลังจากนั้นเราจะเริ่มทำการใส่ข้อมูลนะครับข้อมูลในตารางนี้ประกอบด้วย20 record นะครับต่อไปตรงนี้เราจะเรียกมันว่า record นะฮะ เราก็เริ่มเลย1 2 3 4พอแล้วแค่นี้ที่เหลือเราจะทำการ auto fill นะครับ ให้ได้20อย่าลืมครับนักศึกษาจัดกลางด้วยนะฮะเสร็จปั๊บเราจะทำการคีย์รหัสนักศึกษานะครับ แบบงานอาจารย์เล็กไปเดี๋ยวขอขยายแบบหน่อย โอเคเราจะทำการคีย์รหัสนักศึกษานะครับ สมมุติว่าอาจารย์คีย์รหัสนักศึกษาได้แล้ว ในตอนนี้อาจารย์อยากให้ตารางตรงนี้นะครับคอลัมน์รหัสนักศึกษาเนี่ยมีขนาดเท่ากับ ข้อมูลที่อยู่ อาจารย์ก็เพียงดับเบิลคลิกที่เส้นแบ่งระหว่างคอลัมน์ B และคอลัมน์ C นะครับ หลังจากนั้นใส่ชื่อนะครับ คราวนี้พอมาถึงตรง คอลัมน์ชื่อสกุลนะครับคอลัมน์ชื่อสกุล นักศึกษาจะสังเกตเห็นได้ว่าชื่อสกุลของนักศึกษา ที่เป็นข้อมูลตัวอย่างเนี่ยมันเกินคอลัมน์ให้นักศึกษาทำการดับเบิลคลิกที่เส้นคั่นระหว่างคอลัมน์ C และคอลัมน์ D ระบบจะทำการจัด คอลัมน์ขนาดของคอลัมน์ให้อัตโนมัตินะครับต่อไปเราจะพิมพ์ข้อมูลตรงกลุ่มเรียนนะครับปวช 3ถ้าข้อมูลเป็นข้อมูลเดียวกันนะครับระบบจะขึ้นให้เราอัตโนมัติ แต่ในกรณีที่มันมีเหมือนกันแล้วนะครับ เราจะต้องพิมพ์ไปถึงจุดที่มันต่างกันก่อนมันถึงจะทำการใส่ข้อมูลแบบ auto fill ให้เรา ก็ก๊อปก็ได้นะครับเพื่อให้ง่ายเสร็จปั๊บเหมือนเดิมครับตอนนี้เราก็ดับเบิลคลิกที่เส้นคั่นเส้นแบ่งระหว่างคอลัมน์ D กับคอลัมน์ E นะครับเพื่อที่จะกำหนดขนาดคอลัมน์เนี่ยให้มันขยายตามความต้องการของเรา ขอย่อหน่อยนะเสร็จปั๊บเราก็คีย์ข้อมูลลงไป ตรงนี้นักศึกษาจะสังเกตเห็นได้ว่ามันต้องจัดกลางนะครับ นักศึกษาก็ทำการจัดกลางข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ลองเบอร์โทรศัพท์บ้าง นักศึกษาสังเกตเห็นไหมว่าอะไรมันหายไป
เลขศูนย์ค่ะ
ศูนย์
เลขศูนย์มันหายไปสาเหตุที่เลขศูนย์หายไปเพราะว่าการจัดนะฮะรูปแบบตัวอักษรใน โปรแกรม Excel เนี่ยมันจะมีการจัดแบบ general คือทุกอย่างมันจะเป็นตัวเลขไว้ก่อน นะฮะถ้าพิมพ์ตัวเลขเข้ามาเนี่ยเขาจะคำนวณว่ามันเป็นตัวเลขที่ใช้คำนวณเท่านั้นก่อน นะฮะในกรณีที่เราต้องการพิมพ์ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยเราจะต้องเก็บข้อมูลส่วนนั้นเป็นตัวอักษรเดี๋ยวนักศึกษาจะได้เรียนส่วนนี้ในใบงานที่3นะครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น text นะครับจัดกลางแล้วนักศึกษาจะสามารถเพิ่มศูนย์เข้ามาได้ โอเคนะครับ เสร็จปั๊บตารางก็ได้แล้วประมาณนี้แหละที่เหลือด้านล่างก็สามารถทำได้นักศึกษาอย่าลืมตีตาราง คราวนี้เรามาใส่ข้อมูลด้านบนบ้าง ข้อมูลด้านบนประกอบด้วยกี่แถว หัวตารางประกอบด้วย กี่แถว เอ้ยชื่อตารางประกอบด้วยกี่แถว
สาม
สามแถวค่ะ
แถวเราก็ insert คอลัมน์ขึ้นมาอีก2แถวนะคะหลังจากนั้นเราทำการประสานเซลล์ครับ แต่ละแถว ที่หัวตารางเราทำการประสานแล้วเราไม่จำเป็นต้องตีตารางนะครับ เราดำเนินการทำข้อมูลได้นะครับนักศึกษาหลักการในการทำ ชื่อตารางนะครับโดยปกติแล้วชื่อตารางเนี่ยเราต้องทำการใส่ตัวหนาเป็นที่แน่นอนถ้านักศึกษาอยากให้มันเด่นชัดขึ้นมานักศึกษาสามารถเพิ่มขนาดตัวอักษรได้ตั้งแต่ 18 ถึง 24 นะครับก็แล้วแต่ความเหมาะสมนักศึกษาสามารถ ดำเนินการจัดการได้เองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างข้อมูลเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตไปก๊อปข้อมูลตรงส่วนนี้มานะครับเพื่อที่จะ โอเคตรงนี้นักศึกษาก็จะสามารถเห็นได้แล้วว่างานของเรานะครับก็จะออกมาลักษณะตามแบบเป๊ะๆนะฮะตามแบบเป๊ะๆสำหรับในใบงานที่2นะครับผลการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลเนี่ยใบงานนี้จะเน้นให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการ กำหนดขนาดของตารางนะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของการ merge cell อยู่การใส่สีตารางนะครับการทำ auto fill นะฮะแล้วก็ให้นักศึกษาได้รู้จักกับคำว่าชื่อตารางกับ หัวตาราง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบงานที่2ครับ